นี่ทุกคน เค้กกล้วยหอม กล้วยหอมที่เราเอามาจากเสยาใช่ปะซึ่งเราก็ ให้เพื่อนเอาไปแปรรูปเป็นเค้กกล้วยหอมอืม ซึ่งดูนางนางทำน่าทานมากทุกคน หอมด้วยทั้งแบบ เนื้อนิ่มมาก อ่ะ
กินให้เลกัน
วันนี้บอกว่าต้องทานให้ดูด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะไปพร้อมๆกัน เออแล้วฉันไม่มีเล็บอ่ะแต่ซึ่งฉันแกะไม่ออกอ่ะ โอเค มาจ้า นี่เราไม่ได้เจอเอ็ดแต่ว่านางลงมาจากมาอยู่นี่มาแต่งงานนะไม่ได้พบกันที่อันนี้ ไม่ได้พบกันแต่ว่าเราก็คุยกัน ไม่เป็นไร ต่างคนต่างทำงาน นานมากแล้วเธอเรียกไม่ได้นี่ทุกคนดู หอมมากซึ่ง หนุ่มฟูเลยนะป้านิมนะ
บอกว่าเก็บของนัชชาไว้ว่าเมื่อก่อนทำ
นัชชาเธอไม่เสียแรงแล้ว เธอดู ฉันภูมิใจในตัวเธอมากอย่างน้อย อ่ะเดี๋ยวฉันมาชวนก่อน
มีคนสั่งตั้งไว้แล้วเนาะ
นี่มาจ้าเรามาชิมกัน
มีคนสั่งตั้งไว้แล้ว
คุณ อืม อร่อยจริงนะไปได้โย อร่อยจริงป่ะนี่มะ
ลอยเลยสั่งมากๆบอกแต่
อืมโทษนะจ้าช่างกล้วยฉันเยอะๆนะฉันได้ไปอุดหนุนเธอเดี๋ยวฉันเราไปค่ายควายใจยามั้ง
<laughs> บอกว่าสั่งนมเรามากๆให้คนอื่นน่ะสั่งนมก็มากๆเงี้ย
โอ้ทุกคนนี่อย่าลืมไปอุดหนุนนะเดี๋ยวฉันแปะไว้ให้ เค้กกล้วยหอมที่อร่อยที่สุดจ้าฉันหยอกเพื่อนฉันเลยเธอ แต่ว่ามันทำอร่อยจริง
เขาบอกตั้งแต่ กินมานี่แหละเหมือน ที่ทำกัน
อร่อยที่สุดเลย มังกรลูกอย่าน้อยใจนะ ป้าไม่ได้ไปที่เดียวต่อไป เดี๋ยวไม่ว่างที่ลูกเองนอนอยู่นู้น ทุกคนฉันการันตีว่า ไม่ผิดหวัง ของนางอร่อย นุ่มฟู ร้อยทุกคน อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวน้องเอ็ม ปากกล้วยไฮ หน้าร้านก็ นางไม่ได้ทำแต่เค้กนะนางมีทางอะไรนะนางทำประกันต่อพรบทะเบียนทำทุกอย่างส่งของ
ส่งของ
มีเยอะมาก อย่าลืมนะจ๊ะ ไปอุดหนุนนางเยอะๆนะนางอยู่ที่กวดนิยม ตรงข้ามร้านนครขอนแก่น
ข้างบัวเต
ข้างวอเตจ้ะ